สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวิธีการ ลงน้ำหนัก เก้า ระดับนะคะ ให้เราเริ่มจาก การกำหนดความยาว ของช่องก่อนนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ด้านที่เป็นด้านของนิ้วแบบนี้นะคะ วัดให้ได้ เก้า นิ้ว ส่วนความกว้างให้ได้ สอง นิ้วนะคะ แบบนี้ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ จากนั้นค่ะเราก็มาแบ่ง ช่องนะคะ ให้ได้ เก้า ช่อง ช่องละ หนึ่ง นิ้ว มันก็จะพอดี ใช้วิธีการจุด แบ่งไว้นะคะ ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบน ไม่ต้องไปลงน้ำหนักเข้มนะคะ เวลาเราแบ่งช่อง เอาแค่พอเห็น แบ่งเก้าน้ำหนักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ วิธีการสำคัญในการฝึกลงน้ำหนัก เก้า ระดับแบบนี้นะคะ เราต้องเริ่มจากระดับ ความเข้มที่อ่อนที่สุด โดยเราจะไล่ ทุกช่อง ให้เป็นน้ำหนักเดียวกัน ใช้การจับดินสอ แบบ overhand จะ คุมน้ำหนักได้เร็วมากกว่า อันนี้คือประโยชน์ของการที่เราจับดินสอ ให้มันถูกต้องเหมาะสมกับการใช้งานนะคะ เราก็จะคุมน้ำหนัก ได้รวดเร็ว นักเรียนจะเห็นนะคะว่า ครูจะ ลงไปเลย เก้า ช่องนะคะ พอช่องต่อมาเนี่ย เราจะมาหยุดแค่ช่องที่แปด วิธีการเหมือนเดิมค่ะ ระบายมาตั้งแต่ช่องที่หนึ่งถึงช่องที่แปด ระบายทับค่ะ พยายาม ให้ความเข้มของดินสอนะคะ มันเท่ากันค่ะ ระบายจากอ่อนมาหาเข้ม ครั้งที่สองนี้เราจะหยุดแค่ช่องที่แปดเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ไปช่องที่เก้า ต่อมาค่ะน้ำหนักที่สาม ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆ จนครบทุกช่องนะคะ นักเรียนห้ามไปกดน้ำหนักเข้มก่อนนะคะ ใครใจร้อน น้ำหนักมันก็จะออกมาไม่ ไม่ไล่กัน ไปหยุดที่ช่องที่เจ็ดค่ะ ต่อมาค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ระบายทับไปอีก อย่าใจร้อนนะคะ ครูอัดที่บ้านนะคะ มันก็จะมีเสียงรบกวนจากรอบข้างนิดนึงนะคะ ถ้าเราอยากเก็บรายละเอียดนะคะ เราก็กลับมาจับดินสอเหมือนเวลาเราเขียนหนังสือ แต่การจับแบบนี้นะคะ จะได้ค่าน้ำหนักหรือว่าเส้นที่มันค่อนข้างจะคมชัด แบบนี้นะคะ ทบไปเรื่อยๆ จนได้ค่าน้ำหนัก แปด ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้นะคะ ห้าม สิ่งที่ห้ามทำเลยก็คือ การทำแบบนี้ค่ะ กด ให้มันเข้ม ภายในครั้งเดียว บางคนอยากให้มันเข้มเร็วๆนะคะ ก็กดแบบนี้ มันจะไม่ได้น้ำหนักที่เรียบ มันจะเป็นรอยดินสอ แล้วบางครั้งเรากดเข้มไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้มันกลับมากลืนเป็นเนื้อเดียวกัน มันยากนะคะ อย่าทำนะคะ ให้เราเริ่มต้นจากน้ำหนักอ่อนไปหาน้ำหนักเข้มนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ต้องทับไปเรื่อยๆนะคะ ทับไปเรื่อยๆค่ะ การฝึกแบบนี้เนี่ย มันเหมือนจะดูน่าเบื่อนะคะ แต่มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าใครเรียนศิลปะแล้วใจร้อนไม่ยอมปรับพื้นให้มันดีก่อนเนี่ย มันจะส่งผลเวลาเราทำงานชิ้นใหญ่ ถ้าตรงไหนเราต้องการเน้นนะคะ เราก็กลับมาจับดินสอแบบที่หนึ่ง เหมือนเวลาเราเขียนหนังสือ จับเหมือนกัน ให้เห็นว่ามันมีน้ำหนักเข้ม น้ำหนักอ่อนที่ต่างกัน สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าไปรีบกดน้ำหนักให้มันเข้มภายในครั้งเดียวนะคะ ใช้วิธีการทับไปเรื่อยๆค่ะ อยากให้มันเข้มเราก็ทับไปสองรอบสามรอบ ทับไปเรื่อยๆค่ะ มันจะเข้มไปเอง อันนี้ครูทำแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าอยากให้นักเรียนเห็นตัวอย่าง ถ้านักเรียนทำงานส่งครูจริงๆก็คือไม่ต้องรีบนะ เอาให้ดี เอาให้เรียบร้อยตรงไหนที่มันยังไม่เห็นความแตกต่างระหว่างช่อง เราก็ค่อยๆมาเก็บมาเพิ่มทีหลัง ครูก็ห่างมือไปนานนะคะ สำหรับการวาดเส้น เพราะว่าเป็นปีแรกที่กลับมาสอน ก่อนหน้านั้นก็คือเคยสอนไปเมื่อปี หกสิบ ตอนนี้ก็ปี หกสิบสี่ แล้วนะคะ ก็ได้กลับมาสอนใหม่เนี่ยค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมันจะน้ำหนักมันจะอยู่มือ มันจะคุมความเข้มได้ที่สำคัญก็คือในการลงน้ำหนักครั้งแรกเนี่ย ให้เราจับดินสอแบบนี้ overhand นะคะ แล้วก็วางดินสอให้มันแนบไปกับกระดาษ แล้วก็ค่อยๆกดดินสอค่ะ ใช้ด้านข้างของดินสอลงน้ำหนักโดยรวมไปก่อน ถ้ากระดาษบาง ให้เราหา กระดาษรองข้างล่าง มันจะได้ เวลาแรงเงาอ่ะ มันจะได้เนียนนะคะ มันจะได้เรียบ เพราะว่าบางครั้งโต๊ะเราไม่เรียบ มันก็จะเป็นรอยนะคะ ใช้กระดาษบูฟนะคะ เห็นไหมว่า ครูลงน้ำหนักมาเนี่ยครูไม่ได้ใช้ยางลบเลยนะคะ เพราะว่าเราเริ่มจากน้ำหนักที่มันอ่อน มาหาเข้มนะ มันจะไม่พลาด แต่ถ้าเราไปกดเข้มมาก่อนเนี่ย บางครั้งมันเข้มไปอ่ะ มันก็จะเป็นปัญหา ต้องฝึกเอานะคะ ควบคุมความเข้ม ด้วยการทับไปทีละชั้นจะดีที่สุด ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการลงน้ำหนัก เก้า ช่องนะคะ จากเข้มมาหาอ่อนนะคะ ตรงนี้ความกว้างตรงนี้นะคะก็คือ สอง นิ้ว สอง นิ้ว ความกว้างนะคะ ส่วนช่องแต่ละช่องเนี่ยก็คือ หนึ่ง นิ้ว เก้า ช่องก็คือ เก้า นิ้ว จำไว้ว่าสิ่งที่ครูไม่ให้ทำก็คือการรีบกดน้ำหนัก ลงไปนะคะ เพื่อจะให้มันเข้มตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ เราจะไม่ใช้แบบนั้น เราจะค่อยๆลงน้ำหนักประมาณนี้นะคะ น้ำหนัก เก้า ช่อง ก็ไปฝึกกันนะคะ นักเรียน ใครมีปัญหาก็มาถามครู ทักแชทมาหรือจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ แต่ถ้าพิมพ์ไว้ใต้คลิปครูอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ช่วงเรียนออนไลน์ก็ให้ ทักแชทมานะคะ ปรึกษา หวังว่าจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะ ในการทำงานแบบนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ